สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการอาทีวีค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเพื่อนสมุทรสงครามนะคะ
อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางนะคะ แค่1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ค่ารถก็มาประมาณเท่าไหร่คะเพื่อน 70
มา 70 บาทนะคะ แล้วเราก็จะต่อรถด้วยรถสองแถวนะคะ
จริง
มาที่ หลังวัดโคกเกตนะคะ แล้วก็จะมาพบกับบ้านปลายพงฟางโฮมสเตย์นะคะ
ๆค่ะสมมติว่าไม่ใช่งานนี่จะมาไหมคะเพื่อน
มาหรือเปล่าล่ะ มาดีกว่านะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็น่าจะมาเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ
ใช่ค่ะณจุดนี้ก็คือเรามีความสุขกันมากนะ
นะคะ
<laughs> ก็คือรายการเราเป็นรายการอะไรคะทีวีอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
นั่นคือรายการอาฮ่าทีวี
อาที รู้สึกว่าเราสองคนจะไม่มีสาระกันแล้ว
<laughs> แล้วเหมือนว่าเสียงเรือจะกลบเสียงเรากันหมดแล้ว
ใช่
อ้าวทำไมเพื่อนถ่ายหน้าเพื่อนคนเดียวล่ะ
<laughs> ก็ด้วยการนี้ไงคะ รู้สึกจะดามออกมาหน่อย
ออกมานิดนึง
นะคะณจุดนี้คือถ้าเรือไม่คว่ำก็จะออกมาอีก
ว่า <laughs>
นะ <laughs> รู้สึกอารมณ์ดีจริงๆนะคะ พอแล้วนะคะ
บ๊ายบาย